เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้
สวัสดีค่ะ
ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่น
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีภารกิจพิเศษค่ะในการติดตามผู้นำนะคะส่วนพื้นที่ในการติดตามจะเป็นที่ใดนั้นนะคะเดี๋ยวขอเชิญพบกับน้องนุ่นและน้องมัดได้เลยค่ะ
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
สวัสดีค่ะ
ไปสุดขอบ
พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับภารกิจติดตามผู้นำการพัฒนานะคะ หลักสูตรผู้นำการพัฒนา วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะมัด
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ย ท่านพี่ๆผู้นำเนาะจากรุ่นที่หกนะคะ
พี่ ใช่
มารอพวกเราแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมที่เขาทำเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เลยค่ะ
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ที่จริงความลับของคำตอบ
ครับหลังจากที่ได้ผ่านการฝึกอบรมผู้นำการพัฒนาจาก ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน นครนายก ซึ่ง เราก็ได้รวบรวมกันกับผู้นำทั้งหมดทั้ง ยี่สิบ ท่าน ได้มาทำการวิเคราะห์และก็ประชาคม ในชุมชนของเราในการ เสริมสร้างและสนับสนุนในเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ได้ร่วมกับทางพัฒนาอำเภอธัญบุรีในการสนับสนุน ในการ เสริมสร้างเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีการฝึกอาชีพในชุมชนก็จะมีการฝึกอาชีพในการ ฝึกอาชีพเครื่องหอมสมุนไพร การเย็บกระเป๋าหนัง เครื่องหนังจาก จากมือแล้วก็ การสาน ตะกร้าจากเส้นพลาสติก การฝึกอาชีพต่างๆในชุมชนของเราเราก็จะให้ความสำคัญกับชุมชนโดยโดยเบื้องต้นเนี่ย ส่วนหนึ่งเราก็ร่วมกับทางสวัสดิการ เทศบาลเมืองเมืองยี่โถในการ จัดฝึกอบรมในการบรรจุภัณฑ์หีบห่อซึ่งทำให้แพ็กเกจของเราออกมาเป็นเป็นอย่างสวยงาม กลุ่มอาชีพของเราก็จะมีรายได้เข้ามา ซึ่งสนองพระราชดำริองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ซึ่งเป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชุมชนของเรา เป็นชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืนสรุตศรีศักดาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ
ถิ่นบัวหลวงเมืองรวงข้าว ดินแดนเมือง
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาติดตามผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าผู้นำของตำบลบางขะแยงเนี่ย หลังจากที่เขาฝึกอบรมมาแล้วเนี่ยเขากลับมาทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาจะรอพวกเราอยู่แล้ว เดี๋ยวพวกเราตามมาเลยนะคะ
ตามเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
พุทธอิสลาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระชายบ้านต้นโพจ้า สวัสดีค่ะ ฉันนางปทุมรัตน์ธโม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำการพัฒนารุ่นที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายก แผนปฏิบัติการรายบุคคลนะคะ หลังจากการอบรมมาแล้วนะคะ ก็ดิฉันได้กลับมาทำโครงการ ปลูกกระชายในถุงดำนะคะ วิธีการดำเนินงานก็คือเราทำประชาคมนอกเหนือจากผู้เข้าอบรม สิบ ท่านนะคะ ชาวบ้านก็มีความมติเห็นกันว่ากระชายนี่แหละเป็นพืชเศรษฐกิจในชุมชนได้ เราจะไม่หวังพึ่ง ปัจจัยภายนอก จากรถพุ่มพวงซะทีเดียว เรายังคงความความแบ่งปันให้เกิดในชุมชนนะนอกจากการปลูกกระชายแล้ว ทุกบ้านทุกครัวเรือนมีการ โครงการโครงการหน้าบ้านหน้ามองนะคะทุกหลังคาเรือนปลูกไว้ในกระถาง จะเป็นโหระพาก็ดีกระชายก็ดีกะเพราก็ดีนะคะ ทุกคน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อีกบ้านหนึ่งมีตะไคร้อีกบ้านหนึ่งมีข่า อีกบ้านหนึ่งมีโหระพา จะทำครัวทีละครั้งเรามาแลกเปลี่ยนกันทำให้เกิดความรัก ความสามัคคี ความปองดอง และสร้างพลังให้กับชุมชนได้นะคะ ส่วนหนึ่ง กระชายเนี่ยเราจะขายในชุมชนกินกันแล้ว เราเหลือขาย ขายแล้วเรามาส่งให้ชุมชนทำเป็นโครงการทำน้ำพริกแกงในชุมชนนะคะและสร้างรายได้ให้กับชุมชนขยายแพร่ไปทั่วชุมชน ข้างเคียงได้ด้วย นะคะ นางปทุมรัตน์ธรรมโม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางขะแยง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะ บ้านต้นโพ ทางคอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง เย้
ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับภารกิจในการติดตามของน้องนุ่นและน้องมัดนะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะสำหรับครั้งหน้าจะเป็นที่ใดนั้นนะคะ ก็ติดตามน้องนุ่นน้องมัดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เทวรูปองค์นารายณ์ พระปางมารวิชัยล้วนเป็นขวัญเมืองปทุมธานี